5 4 3
อืม
2 1 0 เสียงตุ๊ดกับเสียงผู้หญิงนะครับ นะ เสียงผู้หญิงก็ไม่เป็นไร โอเคก็เนาะ ดีครับ
ไปค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีฮะครับ
ขอ
ปากกาลงไปไหนเดี๋ยวหาปากกาก่อน
ขอ
โอ้ยปากกา ปากกาที่รักไปไหน โอเคนะครับก็นะก็มันจะมีเลขอยู่3หลักนะครับก็ผู้หญิงก็พูดหญิงหน่อยนะครับผู้ กระตุ้นก็พูดตุ๊ดหน่อยนะครับผมก็นะ อย่าซีเรียสครับผมกิจกรรมคลาย
อืม
ขอนึกก่อนค่ะขอนึกก่อน
เครียดครับผม 1 ถึง 3ครับ
อ่าโอเคนึกได้แล้วค่ะ
หนึ่งกับตอบว่า
พี่ออฟชอบออกเลขสองก็เลขสอง
แน่ใจไหมครับเนี่ย
แน่ใจค่ะเพราะว่าวันนี้เลขสองไม่ค่อยออกก็ต้องออกผู้หญิง น่าจะใช่
ผมขอแสดงความเสียใจครับมันเอา
No ขออีกครั้ง
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ กระตุ้นรออยู่ข้างล่างครับผมไม่ได้ครับผม เออ
อุตส่าห์ขอแม่
ค่ะ
<laughs> ไปแล้ว
โอเคครับ ผมตอบ
ค่ะ
กระตุ้นครับกระตุ้นครับ
ค่ะ
อ๋อ อะไรครับอันนี้อ่ะ
อ่า
เอาเลขหนึ่งนะคะ
อ๋อ อะไรเนี่ยนี่ผู้หญิงไหม
เอาเป็นตุ๊ดค่ะเป็นตุ๊ด
ไหนพูดเสียงผู้ชายครับพูดเสียงผู้ชาย
เอาพูดเสียงผู้ชายเหรอ
เสียงผู้หญิงครับผมตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะนะครับผม มันจะโหลดเลขอยู่3ไอ2หลักครับผม1กับ3เลขอะไรดีครับ
ค่ะ
เห็นไก่ย่างนี่ผมหิวเลยครับผมอยากไปซื้อปักซอยเอาไม่ใช่ <laughs> เลขอะไรครับ
What the heck
ค่ะ
ต้องพูดผู้กระตุ้นนะครับไม่ใช่พูดผู้ชายนะครับ
เลขหนึ่ง
ผู้ชายนี่ โอ้โหมี ให้ไหมครับผู้หญิงพิจารณาหน่อยครับ ไม่ผมว่าให้เสียงไหมครับเสียงตุ๊ดอย่างนี้ให้ไหมครับ
โอ้ให้ดี
เสร็จแล้วมันไม่ได้เสียงกระตุ้นเลยอ่ะไม่ได้เลย
โอ้โห
ไม่ยอมครับผมนะ ตอบ เอ้ยพูดใหม่พูดใหม่ให้พูดใหม่อ่ะให้ return ให้ return
อืม
Oh my god
จะพูดอะไรวะ
เร็วเร็วเร็ว
เอาวะ
5 4 3 2 1
ครับ โต๊ะ
ฮะ
เอ๊ะพูดอะไรจะให้พูดว่าอะไร
ก็พูดเสียงกระตุ๊ดไงกระตุ๊ดเสียงผู้หญิงนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ จะมา บอกว่าเลือกเลขไหนดีคะอะไรอย่างนี้คะโอเคค่ะไปนะครับ
โอเคค่ะ
<coughs> เลขอะไรดีครับเนี่ย
หนึ่งค่ะ
ฮะ เลขหนึ่งครับ ถูกไหมครับ ถูกครับผมแต่เรื่องตุ๊ดเนี่ยคือมันไม่ได้ครับผมนะไม่ได้นะครับหัก50%
ค่ะ
หักเหลือหนึ่ง
ได้ไหมครับเนี่ย
10%ก็เหลือหนึ่ง
รวมยอดเดิมไปด้วยนะ
ก็เป็นเก้า
ครับ
ในเก้าได้ไหมเก้า
โอเคครับผมก็นะชื่ออะไรครับหลังไมค์มาหน่อย
เกือบ ลงคิว
ชื่อหลังไมค์มาก่อนเนาะชื่อหลังไมค์มาก่อน นะครับผม กับชื่อ หลังไมค์โอเคครับ5 point นะเว้ยผู้หญิงไม่ได้นะครับ5 point เอ้ยผู้หญิงไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้ไม่ให้ครับ ผู้หญิง ต้องพูดผู้หญิงครับ พูดแบบไพเราะอ่อนหวานนะครับ
ค่ะพี่ออ
<laughs> โอ้ย เฮ้ยเสียงเบาอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออผู้ชายบรรท้วง เออแล้วอ้าวเลขอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมเขียนเลขก่อนเลขอะไรครับเนี่ย
อุ้ยได้ว่ะ
เลขสองนะครับก็
ถ้าคนนี้ผิดคนนี้ผิดก็ได้
เลขสอง มันผิดอะครับลงคิวเลยครับ
เยี่ยมหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามพีซพีซ
ลงคิวเลย เออเร็ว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  เออเลขอะไรครับผมมีหนึ่งกับสามครับ มีหนึ่งสามตอนนี้นะครับ
เลขสองค่ะ
เลขสองนะครับลงคิวเลยครับผมเมื่อกี้มีคนตอบไปแล้วครับ เลขอะไรครับผมเนี่ยนี่เนี่ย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 
เลขหนึ่งค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหมคะ
ตุ๊ดครับตุ๊ดครับเนี่ย
เอาไงนะคะ
ตุ๊ดตุ๊ด
ดิฉันอยากได้อยากโดนค่ะ
โอ้ย เจ็บปวดร้าว อยากได้อยากโดนครับ
ครับผมไอ้ค่ะไม่ใช่ค่ะ
สนใจไอ้สิไหมครับเนี่ย
ดิฉันชอบยาวใหญ่ใส่ไม่ยังค่ะ
โอเคโอเคครับเลขอะไรดีครับนี่นะ
เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งค่ะมั่นใจไหมครับเนี่ย
อืม
มั่นใจไหมเนี่ย
มันใครค่ะ
มั่นใคร <laughs> ผมไม่ได้มั่นใครทีเออ ตอบอย่างมั่นใจไหมครับเนี่ย
มั่นใจก็มั่นใจค่ะ
อ่าโอเคครับผมผิดครับผม
โอเคค่ะไปแล้วค่ะ
เอ่อ โอเคครับเลขครับ